สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ทั่วไทยทั่วโลกนะครับ สวัสดีตอนสายๆ กำลังเปิดหน้ายางไหมครับเพื่อนๆ จากซ่าอยู่ดอกเพื่อนๆ มีดแรกเพื่อนๆกับท่านออกดีดอก มันหกเพื่อนๆ ก่อพงหลาย บ่ได้ตัด หลายเดือนแล้วเพื่อนๆ น่าจะเกือบปีแล้ว เพิ่งมาเริ่มเปิดไหมครับ มีดแรก ยังพันออกดีเนาะ เปิดจัก 3-4 มื้อไปแล้วเพื่อนๆมันจังสิเริ่มออก ช่วงนี้ก็เปิดไม้มันก็พันออกเนาะเพื่อนๆ ก็สิลงตัวได้ก็ สิหลายมืออยู่ละมันหก ทางไปน้ำ เปิดไปน้ำเพื่อนๆเอ้ยเคลียร์ไปน้ำ งานก็แบบนี้แหละเพื่อนๆ คอยเฮ็ดไปเนาะ เดี๋ยวก็คอยเลี้ยวไปดอก คนผู้เดียวเนาะเพื่อนๆ ซาอยู่ดอก นี่ก็เปิดเติมได้3-4แถวเพื่อนๆ เข้าออกเลย เพราะว่าเปิดไม้มันก็บ่ทันออกเนาะเพื่อนๆ ต้นทุเรียน ขาดธาตุอาหาร เลี้ยงง่ายๆอยู่เพื่อนๆเลย หก หกซะเหลือเกินก่อพง ต้นพร้าวก็มีเด้อเพื่อนๆ ปลูกเรียนไว้ไปซะละ อันนี้มีดแรกเพื่อนๆ แต่ว่า ปีต้นแล้วจกสองเทียแล้วเพื่อนๆ ออกดีอยู่นี่ มีดเดียวเครื่องโปเลยเพื่อนๆนะ มีดเดียวครึ่งโปะเลย ตัดแล้วก็หยอดน้ำโสมเพื่อนๆ มันจังแข็ง ไปแล้วโปหนึ่งแล้ว เครื่องโปแล้ว เท่าไหร่แล้วอันนี้ตัดแต่เมื่อวานน้ำแรง ตัดเมื่อวานยามแรง เขาออกกันละมันตัดแต่เมื่อวานนี่เนาะ ตัดแต่เริ่มค่ำ มันก็สาย9 โมง 10 โมงแล้วเพื่อนๆมันก็เช้าออกละ 4-5 ชั่วโมงก็เขาก็เช้าไหลแล้วยางก็ได้ ยาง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  ตัดยางเลี้ยงชีพตัวเอง ถ้าไม่ตัดก็ไม่มีความหวัง เดิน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  เดินตัดยางแล้วก็หยอดน้ำส้ม ปวดขาแล้วเพื่อนๆเอ้ย ย่างแล้วก็ได้ ต้นนี้ก็เขาออกแล้ว ตัดแต่หมู่บ้านนี่เนาะเพื่อนๆเอ้ย ต้นทุเรียน ปลูกในป่ายางก็บ่ใหญ่ดอก ปลูกเล่นๆไปซื่อดอก อากาศเริ่มหนาวครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ คือจั่งมันสิหมดฝนนี่แหละ เมื่อคืนนอนอยู่ไฮ่ผู้เดียว โอ้ย ห่มผ้าผืนเดียว หนาวนอนก็บ่หลับเพื่อนๆเอ้ย น่าจะเข้าหนาวแล้วล่ะ ตี 3 ตี 4 นอนก็บ่หลับ ต้นทุเรียนต้นนี้ เอาต้นกล้ามาปลูกเพื่อนๆ เห็นบ่ มันเป็นฮอยต่ออยู่นี่ แล้วก็เสียบยอด ครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ทางนี้เป็นป่าทุเรียน ขอบคุณครับเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม